ถ้าพูดถึงอาเซียน ประเทศไหนกันแน่ที่มีเครื่องบินรบแรงที่สุด นี่คือการจัดอันดับที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับ ห้า ยักษ์ หนึ่งสามศูนย์ ของเมียนมา แม้เป็นเครื่องฝึกโจมตีเบา แต่ก็ถูกใช้แทนกำลังรบหลัก อันดับ สี่ เอฟ สิบหก ที่หลายประเทศในอาเซียนยังคงใช้ ทั้งไทย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ อันดับ สาม Gripen แจ๊ส สามสิบเก้า ของไทย ด้วยระบบเรดาร์ทันสมัย และการเชื่อมโยงข้อมูล ทำให้ไทยคือชาติเดียวในอาเซียนที่มี Gripen อันดับ สอง ซู สามสิบ ของมาเลเซีย บินได้ไกล บรรทุกอาวุธได้มาก เป็นภัยคุกคามสำคัญในภูมิภาค และอันดับ หนึ่ง เอฟ สิบห้า เอส จี ของสิงคโปร์ สมรรถนะเทียบเท่ากองทัพมหาอำนาจ คือตัวจริงของอาเซียน แล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไร ไม่ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เรายังมีแสงอยู่เสมอ ขอบฟ้าไม่สิ้นแสง
It's the final countdown.